เก็บผักบุ้งกันนะคะ วันนี้ วันนี้มาเก็บผักบุ้งจ้า เก็บผักบุ้งไปผัดผักบุ้งไฟแดงจ้า ผักบุ้งที่สวนเรานะคะ ข้อดีของการปลูกผักนะคะเพื่อน เราสามารถเก็บกินเก็บขายได้นะคะ อย่างที่สวนนี่ผักบุ้งก็จะเป็นผักประจำสวนเลยจ้า ปลูกง่ายดูแลง่ายจ้ะเพื่อนๆ ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ยี่สิบเอ็ดวัน เก็บกินเก็บขายได้ค่ะผักบุ้ง รดน้ำวันละสองครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ดูแลง่ายนะคะ อันนี้ก็ผักบุ้งสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ ผักที่เราปลูกเองนี่ จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็กินก็จะสบายใจด้วยนะคะ สดๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปผัดผักบุ้งไฟแดงกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองปลูกดูนะคะ ผักบุ้งค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ